ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา ทำตู้นะทำตู้ d.i.y เป็นตู้ built-in หน้าบ้านบริเวณตรงนี้นะครับผม อันนี้คือก่อนที่จะทำนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นแบบพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะ ก็ใช้ตู้รองเท้าธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นตู้ built-in อันใหญ่เลยนะครับผม ยาวเอ่อกว้างประมาณสองเมตรสี่สิบนะครับผม อันนี้จะเป็นงาน built-in ชิ้นแรกที่ผมเคยทำนะ เดี๋ยวมาลองกันดูว่า รูปร่างหน้าตาหรือว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงครับ ยังไงก็ผมฝากกดติดตาม Channel Four Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นแรกเราก็ต้องออกแบบก่อนนะครับผมนะครับ ออกแบบในส่วนของบานตู้นะครับผม ผมก็ใช้โปรแกรมนะในการออกแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อผมใช้ SketchUp นะครับ ค่อยๆทำนะ นี่คือผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ นี่คือการใช้งานครั้งแรกของผมเลย ผมก็หมกมุ่นอยู่กับเขาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนะครับ กว่าจะวาดได้แบบนี้นะครับผมนะครับ ก็แบบที่เราออกแบบก็จะประมาณนี้ครับ ความกว้างของตู้เนี่ยผมเอาสองเมตรสี่สิบนะครับ แล้วผมจะแบ่งออกเป็นสามใบนะครับผม ใบบน ใบกลาง ใบล่างนะครับ เราจะตัดเป็นสามกล่องนะครับผม ส่วนหน้าบานก็จะเป็นแบบหน้าเต็มแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบด้านนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใช้เปิดคู่นะครับ เนี่ยครับ ใช้เปิดคู่เอาแบบนี้นะครับ ต่อหนึ่งช่องนะครับผม ความกว้างของหน้าบานก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบเซนนะครับ เพราะว่าระหว่างช่องเนี่ยผมให้มันมีระยะประมาณแปดสิบเซนนะครับ แต่ละช่องตรงเนี้ยนะครับแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เราจะใช้การแขวนแบบเกี่ยวนะครับผมเนี่ย อันนี้แถบตรงเนี้ย นะครับ แผ่นตรงเนี้ยเนี่ยครับ แผ่นตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยครับ คือเราจะใช้วิธีการเกี่ยวโดยตัดองศานะแบบนี้นะครับ เนี่ย ชิ้นเนี้ยจะอยู่ที่ตู้นะครับ ส่วนชิ้นเนี้ยจะอยู่กับ ฝาผนังนะครับ แล้วเราก็เอาชิ้นชิ้นตรงเนี้ยครับมาต่อกันนะครับ เวลาเราเวลาเราจะให้ มันเกาะกับกำแพง แล้วก็เอาชิ้นเนี้ยมาสวมตรงนี้ครับ เนี่ยติดเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันจะอยู่ที่ตัวหิ้งของเรา ตัวชั้นวางของเรานะครับ ตัวเนี้ย พอเวลาเราเกี่ยวบนกำแพงปุ๊บมันก็จะมาล็อกแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของการที่เราจะเอาตู้เราไปหิ้วอยู่บนผนังนะครับผมนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้เนาะนะครับ ก็จะทำกระดูกอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับ ดูแล้วอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะ เพราะผมก็หมุนไม่ค่อยคล่องเหมือนกันนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตรงกลางเนี้จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ได้วาดนะ เดี๋ยวไปไปทาบบนชิ้นงานจริงนะครับผมนะครับ นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะทำเป็น ที่วางรองเท้าทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยห้าชั้นสามช่องนะครับ ตรงเนี้ยเราจะทำเป็นเอ่อที่วางรองเท้าหมดเลย แล้วก็แผ่นตรงเนี้ยเราสามารถที่จะถอดได้ ถอดมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ จะถอดได้หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่น เราก็จะถอดแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าเราประยุกต์เปลี่ยนเป็นตู้เก็บของ แล้วก็เอาเอาแค่ลิ้นชัก เอาแค่ตัววางชั้นวางออกแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะกลายเป็น เอ่อช่องเก็บของนะครับผมส่วนส่วนตรงนี้ผมแบ่งแค่สอง สามชั้นนะครับ ก็คือเป็นสอง สองแผ่นแบบนี้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆที่ผมจะทำติดไว้บน เอ่อผนังหน้าบ้านของผมนะครับผมนะครับ เนี่ยครับความลึกของตู้ก็ สี่สิบ เซนเนาะนะครับ สูงทั้งหมดเนี่ยมันจะประมาณสองเมตรแปดสิบนะครับ ใบแรกที่ผมตัดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวที่ผมจะตัดจริงนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามาแล้วเนี่ย อันนี้คือโครงตู้จริงๆที่เราจะตัดนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำโครงตู้ก่อนนะครับ ตัดแล้วก็เอาขึ้นไปหิ้ว ไว้บนผนังนะครับ เรียงกันแบบเนี้ยสาม สามตู้นะครับ ก็คือผมจะตัดชิ้นล่างก่อน แล้วก็มาทำตู้นี้ แล้วก็มาทำตู้นี้นะครับ สาม สามตู้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเราก็จะไปเริ่มประกอบกันนะครับผมนะครับ ส่วนแบบไม้เราก็ ค่อยๆวัดตัดตามขนาดของตู้ที่เราออกแบบแค่นั้นเองนะครับผม ครับ แล้วส่วนใน ของที่ผมสั่งรอบแรกเนี่ย ผมก็เอ่อก็คือ เช็คคร่าวๆจากแบบถอดถอดออกมาจากแบบที่เราวาดจริงๆนะครับผม แล้วก็ตีเผื่อไปอย่างละประมาณ หนึ่งถึงสอง แผ่นนะครับผม เผื่อว่าเวลาที่เราเอ่อทำตู้แล้วมันขาดเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมนะครับ ก็คือผมเอาแบบที่วาด เอ่อเมื่อสักครู่เนี้ยเนี่ยครับตัวนี้แหละนะครับ เอามาถอดแบบนะครับผมมาคำนวณนะครับว่าเราต้องใช้หน้าเท่าไหร่นะครับ คือคือโปรแกรมพวกนี้มันก็มันก็สามารถถอดได้นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยครับ อันนี้คือคือผมคำนวณเล่นๆโดยใช้โปรแกรมถอดออกมา แล้วก็เนี่ยครับมันก็จะมี จะมีแผ่นด้านล่างนะครับ ตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยคือเขาถอดแบบจากตู้ตรงเนี้ยออกมาบนแผ่นไม้นะครับ เราก็จะคำนวณได้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะใช้ ในการ ปิดผิวหน้านะครับ ผมจะตีโครงแล้วผมจะปิดผิวหน้าสองข้าง เพราะฉะนั้นเราต้องคูณสองนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นห้าแผ่นนะครับ ก็จะคูณสองไปก็จะกลายเป็นสิบแผ่นอะไรอย่างงี้นะครับ ราคาให้ดูนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือราคาที่ผมซื้อเนาะเนี่ยครับไม้อัดยางสี่มิลนะครับ ก็คือเอาไว้แปะแผ่นหน้าของโครงนะครับผมนะครับ ทั้งหมดสิบแผ่นนะครับ แล้วก็ไม้ยางพาราประสานเนี่ยผมเอาไว้ทำเป็นไม้ที่เอาไว้หิ้วโครงตู้นะครับผมก็ใช้หนาหน่อยนะครับ แข็งแรงหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไม้โครงนะครับ ผมสั่งมาห้ามัด มัดละสิบ สิบเส้นก็เท่ากับห้าสิบเส้นนะครับ อันนี้ผมตีเผื่อไปแล้วนะ แล้วอันนี้เป็น เอ็ม ดี เอฟ เปลือยก็คือผมจะเอามาทำหน้าบานครับ หน้าบานเนี่ยมันใช้ทั้งหมดสามแผ่นนะครับผมที่ผมคำนวณนะครับ ก็จะเป็นหน้าเรียบหมดเลยนะครับ ปิดหน้าบานตู้นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นไม้อัด ไม้อัดยางนะครับ สิงโตนะครับ ไม้อัดยางเนี่ยอันนี้ผมเอาไว้ทำชั้นนะครับ คือ ชั้นเนี่ยมันสามารถทำได้สองแบบนะครับ แบบแรกคือเราตีโครงแล้วเราก็ใช้ไม้อัดสี่มิลปิดบนล่าง คือผมมองว่ามันทำงานหลายรอบ แล้วมันต้องตัดเยอะมากครับ ชั้นมีประมาณเกือบเกือบยี่สิบแผ่นนะครับ คือถ้ามันนั่งตัดหมดเลยเนี่ยมันมันเสียเวลาครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นไม้อัดยางเนี่ยสิบมิลไปเลย ก็คือถ้าเราตัดเป็นชั้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเป็นไฟล์เก่าเมื่อกี้นะครับ โอเคเนี่ยไอชั้นตรงเนี้ยเนี่ยชั้นตรงเนี้ยครับเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราตัดแบบมีโครงอ่ะเราต้องตัดโครงก่อนใช่ไหมครับพอตัดโครงเสร็จเราต้องตัดแผ่นบนแผ่นล่างเพื่อมาปิดผิวอะครับทีนี้มันเสียเวลาผมก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นไม้อัดสิบมิลไปเลยก็ตัดรอบเดียวเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยครับเนี่ยตัดรอบเดียวหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอามาขึ้นในตู้ได้เลยนะครับผมผมก็เลยใช้เป็นไม้อัดสิบมิลแทนนะครับผมนะครับประมาณนี้อันนี้คือคือค่าของทั้งหมดเป็นเป็นไม้ทั้งหมดนะครับประมาณอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับผมนะครับแล้วก็อาจจะมีพวก บานพับถ้วยนะครับอีกบานพับถ้วยไม่ไม่แพงครับคู่หนึ่งประมาณสี่สิบบาทนะครับแบบเอาแบบเอาแบบ soft close ด้วยนะเป็นปิด soft ด้วยนะครับผมก็ไม่แพงเท่าไหร่พวกน็อตอะไรพวกก็ตีเป็นตีรวมๆไว้อีกสักประมาณพันหนึ่งครับอ่าอันนี้ผมสั่งไปแล้วเดี๋ยวรอของมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอ่าผมจะสรุปให้อีกทีตอนที่ทำเสร็จนะครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย ผมทำไปเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ รูปร่างหน้าตาของตู้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับตอนนี้ของก็มาแล้วนะครับผมอันนี้ผมสั่งจากไทยวัสดุมาทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับก็สั่งแล้วก็สองวันนะครับเขาก็มาส่งนะครับผมนะก็ได้ของตามครบ ตามแบบนะครับผมที่ได้ครบหมดเลยนะนะครับอันนี้ก็เป็น โครงไม้ยางพารานะครับที่ผมจะซื้อมาทำโครงข้างในตู้นะครับผมก็ตัดมาค่อนข้างที่จะเรียบเรียบแล้วนะครับ สันอะไรก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ไม้แผ่นใหญ่ที่เอาไว้ยึดกับผนังนะครับ นะก็ประมาณนี้ครับ ครับอันนี้ก็คือ เอ่อสภาพก่อนที่เราจะทำ built-in บริเวณ หน้าบ้านตรงนี้นะครับผมนะครับคือเดิมเนี่ยมันเป็นตู้วางรองเท้าอยู่สามอันนะครับเดี๋ยวผมจะทำบิวขึ้นมาตามแบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มทำตั้งแต่การตัดโครงก่อนนะครับอันนี้คือผมถอดแบบมาจากคอมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอ่อตัดไม้มาประกอบโครงตามนี้นะครับผมอันนี้คือด้านข้างนะแล้วก็ด้านบนด้านล่างนะครับนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตรงกลางนะครับที่ผมถอดออกมาเดี๋ยวเราจะตัดโครงมาก่อนนะครับให้เป็นลักษณะนี้นะแล้วเดี๋ยวเราเราค่อยมาปิดผิวนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผมนะครับ จะทำเป็นโต๊ะเวิร์กช็อปของผมนะครับเอาไว้ทำเอาไว้ทำงานไม้จะได้ไม่ต้องก้มให้เมื่อยหลังนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมยกคนเดียวผมใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะอันนี้แนะนำเลยนะครับใครที่ทำงานคนเดียวเหมือนผมอ่ะคือใช้ดีมากครับมันยกคนเดียวไม่ต้องไปไม่ต้องไปเรียกคนอื่นมาช่วยยกเลยครับนะครับก็ใช้แบกเอานะครับโอเคเลยอันนึงสองร้อยกว่าบาทเองนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเอา ไม้โครงมาตัดนะครับ จะทำการขึ้นขึ้นโครงนะครับ โดยผมจะใช้แม็กคู่นะครับ ตัวนี้ยิงแม็กคู่นะ ยิงประกบโครงสองด้านเลยนะครับ ให้เป็น ตัวโครงที่เราออกแบบไว้นะครับผม แล้วก็ใส่อย่าลืมผมใส่กาวไว้ที่ระหว่างรอยต่อด้วยนะครับผมนะครับ ใบกลางแล้วก็ตู้ใบบนอีกนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ ประกอบในส่วนของที่เป็นโครงข้างตู้เสร็จแล้วนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดหกชิ้น แล้วก็เริ่มขึ้นแผงล่างกับแผงบนของแต่ละบานแต่ละตู้นะครับผมนะครับ เมื่อกี้ที่ผมตัดก็คือเป็นตัดไม้ตรงนี้นะครับจำนวนห้าสิบชิ้นนะครับ เนี่ย อันนี้ห้าสิบชิ้นเนาะ เดี๋ยวผมก็จะประกอบเอาเนี้ยเป็นแบบนะครับ แล้วก็ประกอบเนี้ยอีกอีกห้าอันนะครับ ก็จะครบเป็นโครงตู้แล้วนะครับผม ครับโอเคครับก็ ตอนนี้ผมก็แพ็กชิ้นงานเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับผมนะครับเนี่ยตามแบบนะครับตามแบบนี้นะครับอันนี้คือชิ้นบนก็คืออันนี้นะทั้งหมดหก หกชิ้นนะครับหก หกอันนะครับ แล้วก็มีด้าน ด้านข้างด้านด้านข้างนะครับก็คืออันนี้นะครับ ตัวนี้ก็คืออันนี้นะครับเนี่ย เนี่ยหนึ่งสองสามนะครับอย่างละสองชุดซ้ายขวานะครับเนี่ยสองสี่หกนะครับผมนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นโครงแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมาปิดผิวด้วยแผ่น ไม้อัดสี่มิลนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าผม เอ่อทำอะไรไปบ้างนะครับก็คือผมขึ้นโครงอันนี้นะครับทั้งหมดหกอันนะเนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ อันนี้จะ ตัดไวหน่อยนะครับเพราะว่าเราผมใช้เป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับตัดนะครับซอยซอยไม้มันก็จะเท่ากันหมดเลยเพราะเราตั้งโต๊ะเลื่อยครั้งเดียวแล้วเราก็ตัด ทีเดียวนะครับมันก็จะเท่ากันหมด เลยนะครับผมนะครับส่วนเอ่ออยากจะแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวเหมือนผมเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ย สำคัญมากเลยนะครับก็คือปากกาจับชิ้นงานครับ คือบางทีไม้เนี่ย เราซื้อไม้อัดมาเนี่ย ไม้ตรงเนี้ยมันไม่ตรงนะครับ คือมันจะมีโก่งมีแอ่นนะครับเวลาที่เราดึงโครงอ่ะเราเอาปากกานะครับมาช่วยจับช่วยดึงนะครับมันก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับถ้าเราถ้าเราไม่ดึงเลยเรามาทาบไม้แล้วเรายิงเลยเนี่ยคือบางทีถ้าประกอบไปแล้วมันเบี้ยวเยอะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าจะเห็นได้ว่ามันแทบแทบตรงกันหมดทุกอันเลยนะครับที่ผมทำเนี่ยเพราะว่าผมใช้ทำแบบขึ้นมาอันแรกก่อนแล้วผมก็ทาบตามแบบแล้วผมก็เอาปากกาที่เห็นเนี่ยทั้งหมดดึงให้เท่ากับแบบอันแรกนะครับพอดึงเสร็จแล้วเราขึ้นกระดูกตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวมันจะเท่ากันเองนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ อี พี หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี สอง เราจะเอา โครงที่เราทำเนี่ยมาปิดผิวไม้อัดสี่มิลนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกัน อี พี สองครับ